อันนี้เน้นปลาใหญ่นะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี นะครับช่อง YouTube และแฟนเพจอุ๊ชิตับคนสุรินทร์เหลาอำเภอปราสาทตัวนะครับผม อ่าวันนี้นะครับอุ๊ชิตับจะนำนะครับผมลอบ สองงานะครับ เข้าสองทางนะครับผม ลอบสองงาเข้าสองทางทั้งซ้ายทั้งขวานะครับปลาสามารถเข้าได้นะครับผมตัวนี้มีลูกค้าสั่งทำนะครับผม อ่าเอาไปใส่นะครับสั่งหนึ่งลูกนะครับขนาดสี่สิบห้าเซนนะครับ ขนาดหน้ากว้างสี่สิบห้าเซนนะครับผม อ่านี่พี่น้องขนาดหน้ากว้างนี่คือขนาดนะครับขนาดหน้ากว้างสี่สิบห้าเซนส่วนความสูงนะครับของค่ายผมนะครับ ถ้าขนาดหน้ากว้างสี่สิบห้าเซนนะครับความสูงอยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงหกสิบห้าหรือ ครึ่งเมตรกว่าๆนะครับความสูงนะครับสามารถนำไปใส่กับน้ำลึก เท่าหัวเข่าก็ได้นะถ้าเข้าเท่าหัวเข่าจะให้ตัวนี้ลอยนะครับลอยก็ปลาสามารถหายใจได้หรือจะใส่แบบจมก็ได้นะครับถ้าบางหมายนะจะเป็นน้ำประมาณเอวหรือประมาณต้นคอก็สามารถใส่ได้นะครับจมนะครับผมเน้นหลักๆคือปลานิลนะครับผมรอบนี้นะครับผม หลักๆคือปลานิลแต่ถามว่าปลาอื่นเข้าไหมเข้าเหมือนกันนะครับผมนะครับปลาสลิดนะครับปลาช่อนปลาดุกนะครับเข้าเหมือนกันนะครับ ตะข่ายนะครับขนาดเบอร์สิบสองนะครับเป็นตะข่ายไนล่อนสำเร็จนะครับเบอร์สิบสองนะครับผมแล้วก็ ความกว้างของตะข่ายนะครับผม หกจุดสามห้า เซนนะครับหรือประมาณหกเซนนั่นเองนะครับ ทำไมอุ๊ชิตับถึงเลือกตะข่าย ขนาด ห่างขนาดนี้ก็คือนะครับถ้าปลาตัวใหญ่มันจะไม่ระแวงนะครับ ปลาตัวใหญ่นะครับถ้าเป็นตะข่ายทีนะครับปลาตัวใหญ่บางทีมันชนปุ๊บ มัน เรียกมันรกนั่นเองถ้ายิ่งทีมันยิ่งยิ่งรกมันจะดีดบางทีมันจะพลิกตัวกลับมาได้นะครับกลับออกไปได้นะแต่ถ้าเป็นตะข่ายห่างนะครับ ปลาจะเข้าดีนะครับอันนี้เน้นปลาใหญ่นะครับผม ปลานิลอ่าที่เคยใส่ได้นะครับมีถึงสองโลกว่านะครับรอบตัวนี้นะครับผมขนาดนี้นะครับที่เคยเข้านะครับส่วนปลาดุก อ่า ขนาดใหญ่นะเคยเข้าอยู่ประมาณเจ็ดขีดนะครับตัวหนึ่งนะครับตัวเกือบเกือบโลนะครับปลาดุกนานะครับผมส่วนปลาช่อนนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับเข้าบ่อยๆนะครับปลาช่อนนะครับแต่ต้องสายใหญ่ๆนะครับ สายครึ่งโลขึ้นไปนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมารีวิวนะครับสองงา งาซ้ายกับงาขวานะครับเหมือนกันนะครับอ่าส่วนนะครับวิธีการนะครับ ถ้าปลาเข้านะครับ ปลาเข้าแล้วเราเอาปลาออกยังไงนะครับอ่าถ้าเราหุ้มอันนี้ไปแล้วนี่ครับอุ๊ชิตับจะมีด้านหนึ่งนะครับผมของงาอุ๊ชิตับจะ มัดแบบเงื่อนปลดได้นะครับทั้งบนทั้งล่างนะครับปลดบน นะครับแล้วก็ปลดล่างนะครับ ตัวนี้นะครับสามารถ ถ่ายออก ไปข้างนอกได้เลยแล้วก็เทปลาได้เลยนะครับ เดี๋ยวทำเสร็จหุ้มเสร็จเดี๋ยวก็จะจะมาสอนวิธีการนำปลาออก ให้ชมนะครับอ่าตัวนี้นะครับ นอกจาก สี่สิบห้า เซนสูง หกสิบถึงหกสิบห้า เซนแล้วนะครับ ความยาวนะครับผมอยู่ที่ประมาณ เมตรยี่สิบนะครับ หรือประมาณช่องละ สี่สิบ เซนนะครับหนึ่ง อ่าสี่สิบ สี่สิบ สี่ สามสิบสอง ทำไมอุ๊ชิตับถึงเลือกไม้ไผ่นะครับ ไม้ไผ่มันมีคุณคุณลักษณะก็คือข้อดีก็คือมันยืดหยุ่นนะครับผมเวลาปลาเข้าเยอะๆ เราจะจับนี่นะครับก้านไม้ไผ่สองก้านนี้ยกนะครับ อ่าประสบการณ์นะครับอุ๊ชิตับเคยใช้ตัวนี้เป็นเหล็กนะครับ พอเป็นเหล็กปุ๊บนะครับ ปลาเข้าเยอะๆเราจับเหล็กนะครับปุ๊บ เหล็กมันจะเริ่มบิดตัวนะครับพอมันบิดปุ๊บมันจะเริ่มเสียศูนย์มันจะดึงกันนะครับ มันจะดึงรอบทำให้รอบเสียศูนย์นะครับ ซึ่งมันดูแล้วมันไม่สวยงาม ส่วนตัวนี้นะครับมัน soft soft แรงได้ดีกว่านะครับ คือไม้ไผ่นะครับผมแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือลดต้นทุนด้วยนะครับ เพราะว่าเหล็กนี่นะครับ อุ๊ชิตับซื้อมานะครับ เส้นหนึ่งนะครับร้อยกว่าบาทนะครับ ซื้อต่อจากร้านวัสดุก่อสร้างนะครับ เป็นเหล็กเอ่อ สอง สองหุนเต็มหรือหกมิลนั่นเองนะครับผมอ่า นะครับ ถ้าอันนี้คืออุ๊ชิตับส่งให้ลูกค้า ถ้าอุ๊ชิตับทำเองอุ๊ชิตับจะใช้ เหล็กเล็กกว่านี้นะครับ ผมเพื่อที่จะประหยัดต้นทุน รอบหนึ่งหลังนะครับ ใช้เหล็กกี่เส้นนะครับ ใช้เหล็กสองเส้นนะครับ เฉพาะราคาเหล็กนี่ตกไปประมาณสองร้อยกว่าบาท ยังไม่รวมค่าตัดค่าดัดอีกนะครับ แต่นี้เราตัดเองดัดเองนะครับ เชื่อมเองนะครับ มันก็จะลด ซอฟตรงนั้นไปอีกนะครับ ถ้าใครไปจ้างตัด นะครับ ผมอ่าผมให้เลยนะครับ ทั้งดัดทั้งตัดทั้งค่าเหล็กนะครับ มีไม่ต่ำกว่าสามร้อยห้าสิบบาท อันนี้เฉพาะแค่นี้นะครับ ยังไม่รวมตะข่ายนะครับ ผมยังไม่รวมตะข่าย ยังไม่รวมเชือกนะครับ ผม ตะข่ายมีต่ำๆอยู่ร้อยยี่สิบบาทนะครับ ต่อลูกนะครับ ผม ต้นทุนก็ เอาหนักเหมือนกันนะครับ ลูกนี้อย่างอย่างลูกนี้ต้นทุนอยู่ประมาณห้าร้อยกว่าบาทถึงหกร้อยบาท อ่าส่วนรอบหนึ่งหลังนะครับ ผมทำสองวันนะครับ ผมแค่งาแค่โครงนะครับ แค่โครงกับทาสีนี่นะครับ สีกันสนิมนะครับ ตกไปหนึ่งวันแล้ว งานะครับ ผมงาครึ่งวันนะครับ เย็บหุ้มอีกครึ่งวันนะครับ มีสองวันนะครับยังเร็วที่สุดนะครับ รอบหลังหนึ่งนะครับ ผม อ่าซึ่งมันถ้าเฉลี่ยให้เห็นภาพแล้วมันไม่ได้แพงเลยนะครับอย่างลูกนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ มารับเองนะครับ เพราะว่า แต่ก่อนอุ๊ชิตับเคยส่งผ่าน ขนส่งแต่นี้คือราคาแพงมากนะครับ วิธีการขนส่งเขาจะคิดราคาเขาไม่ได้คิดที่น้ำหนักเหมือนสินค้าทั่วไปเขาคิดตามปริมาตร เอาปริมาตรนะครับ ปริมาตรของชิ้นงานนี้นะครับ มาคำนวณนะครับ ตก แพงมากนะครับ ลูกหนึ่งนะครับ บางลูกนี่ตกไป สองพัน กว่าบาท เฉพาะค่าส่งนะครับ ผมผมก็เลยนะครับ อยากแนะนำให้ลูกค้าให้มารับเองดีกว่านะครับ ผมอ่าส่วนใครนะครับ ผม ที่จะ อยากได้นะครับ แล้วก็ มาซื้อไปเป็นตัวอย่างก็สามารถมาสั่งผมแล้วก็มารับเองได้นะครับ เอาไปเป็นแบบอย่างนะครับ ซื้อไปหนึ่งลูกนะครับ ต่อไปก็ไปทำเองใช้เองนะครับ อุ๊ชิตับไม่ได้หวงวิชานะครับ แต่ว่าอุ๊ชิตับคือ บางคนโทรมาสอบถามว่า งาทำยังไง งาสองทางทำยังไง งาทางเดียว สองงาทำยังไงนะครับคือมัน การบอกเนี่ยมันมันมันไม่มีรายละเอียดนะครับแต่ถ้า เราซื้อไปเป็นตัวอย่างหนึ่งลูกนะครับผมหนึ่งลูกเราก็จะเห็นภาพนะครับอ๋อมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็สามารถทำเองใช้เองได้เลยนะครับอุ๊ชิตับไม่ได้หวงวิชานะครับแต่ว่าอุ๊ชิตับเอ่อ คือมัน ส่งยากนั่นเองนะครับบางคนก็โทรมาสอบถามสอนทำงาสอนทำลอบหน่อยนะครับก็ให้ดูตรงนี้เป็นคร่าวๆแล้วกันนะครับใครจะไปทำใส่ใครที่บ้านติดเขื่อนติดห้วยติดชลประทานนะครับเหมาะมากนะครับผมอ่ะส่วนใครจะ ไปดูคลิปของผมนะครับผลงานนะครับมีเยอะแยะนะครับในช่อง YouTube และก็แฟนเพจนะครับอุ๊ชิตับคนสุรินทร์เหลาอำเภอปราสาทตัวนะครับผมก็มีนะครับผลงานการใส่ลอบของผมเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมลองเข้าไปดูเข้าศึกษาดูส่วนถ้าใคร สนใจสั่งลอบก็ สั่งทำได้นะครับอ่าผมเน้นรับนะครับไปส่งที่อำเภอก็ได้นะครับอำเภอปราสาทนะครับนัดเจอกันตามปั๊มน้ำมันแล้วก็ส่งนะครับผมหรือใครสะดวกมารับที่บ้านก็ได้นะครับที่ตำบลประทัดบุนะครับผม นะครับอ่านะครับผมของดีแน่นอนนะครับใครชื่นชอบสายลอบนะครับหาปลาสายนี้นะครับมาแน่นอนลอบดักปลาอุ๊ชิตับนะครับผมฝากกดติดตามกด subscribe นะครับไม่ว่าจะเป็นเพจแล้วก็ YouTube อุ๊ชิตับคนสุรินทร์เหลาอำเภอปราสาทตัวด้วยนะครับผมนะครับกดแชร์ด้วยยิ่งดีนะครับผมอ่าจะขอบคุณมากๆนะครับโอเคครับผม อุ๊ชิตับขอลาไปก่อนนะครับแล้วก็ฝากผลงานการลอบดักปลาด้วยนะครับ นี่สวยงามครับพี่น้องดูครับผม อืม สองงาครับ ปลาเข้าสายขวาสวยงามจริงๆ